สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับถ้าเรามาดูตัวเลขของการขนส่งนะครับว่าประเทศไทยของเรานั้นใช้เรื่องค่าขนส่งตกแล้วประมาณ 15% ของ GDP สัดส่วนของต้นทุนของค่าขนส่งมากขนาดนั้นเป็นเพราะว่าเราใช้รถยนต์ในการขนส่งนะครับ ถ้าเรามาดูภาพรวมนะครับ ค่าขนส่งทางเรือเนี่ยถัวเฉลี่ยต่อหน่วยไม่ว่าจะเป็นตันหรือจะเป็น ลูกบาศก์เมตรนั้นถือว่าถูกที่สุดอันที่สองนั้นก็คือเรื่องรถไฟครับ รถไฟนั้นเนื่องจากเป็นขบวนยาวแล้วก็เป็นตู้โบกี้ที่เรียงกันขึ้นมา อันดับ3ที่ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดก็คือทางรถยนต์ครับประเทศไทยของเราเสียค่าขนส่งมากมายเพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นเหมือนว่าเรามีแผ่นดินใหญ่แล้วส่วนที่จะออกไปสู่การใช้เรือนั้นก็เป็นในเรื่องของอ่าวไทยเท่านั้นเองส่วนในแม่น้ำนั้นได้รับความนิยมน้อยมากเพราะว่าในแม่น้ำนั้นมีปัญหาเรื่องฤดูนะครับฉะนั้นถ้าเรามาดูนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นได้พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งได้ดีก็คือเรื่องของรถไฟครับ จะว่าไปแล้วนะครับญี่ปุ่นนั้นมีระบบรถไฟในประเทศของเขาประมาณ142 ปีที่แล้วในขณะที่ประเทศไทยนั้นมี ระบบรถไฟเริ่มตั้งแต่สมัยร.5 ละครับก็คือ117 ปีที่แล้ว แต่ปรากฏว่าการพัฒนาของญี่ปุ่นในเรื่องของรถไฟนั้นไปได้เร็วเหลือเกินวันนี้รถไฟญี่ปุ่นนั้นในแต่ละ1ปีนั้นสามารถที่จะขนย้ายผู้คนไปถึง 8,000 ล้านคนเลยทีเดียวในขณะที่ประเทศไทยนั้นตัวเลขนี่ถือว่าน้อยมากไม่มีตัวเลขและก็เป็นปัญหาว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยของเรานั้นก็ขาดทุนทุกปี วันนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยของเรานั้นมีเส้นทางที่ดีครับแต่ในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของการบริการและในเรื่องของการตรงต่อเวลานั้นค่อนข้างจะแย่ แต่ในประเทศญี่ปุ่นนั้นถือว่าเป็นรถไฟที่ตรงเวลาที่สุดในโลกเลยทีเดียวแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเขาปลอดภัยครับไม่มีเรื่องตกรางอย่างบ้านเราหรือไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุอย่างบ้านเรานั่นเองครับ อุบัติเหตุของรถไฟในญี่ปุ่นนั้นถือว่าศูนย์เลยทีเดียว จะว่าไปแล้วนะครับรถไฟในญี่ปุ่นนั้นถ้ามาเปรียบเทียบกับพื้นที่ในประเทศไทยแล้วรถไฟญี่ปุ่นนั้นถือว่าอ่อนแอนะครับเพราะว่ามันมีเกาะ หลายๆเกาะประเทศญี่ปุ่นนั้นมีเกาะมากมายเหลือเกินตั้ง 3,000 เกาะแต่เกาะหลักๆนั้นมีอยู่ 4-5 เกาะซึ่งก็ถือว่าอันนั้นก็เป็นจุดแข็งที่รถไฟสามารถต่อเนื่องได้แต่ระหว่างเกาะนั้นการที่จะใช้รถไฟนั้นลำบากเหลือเกินละครับ แต่สิ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นหรือการบริหารของการรถไฟแห่งญี่ปุ่นนั้นได้ ประสิทธิภาพและมีความสำเร็จมากที่สุดไอ้นั่นก็คือเรื่องของการบริหารงานครับเราจะไปพูดกันเรื่องการรถไฟของญี่ปุ่นในคราวหน้าขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราวันนี้เราคงจะต้องมาศึกษานะครับว่าเรากับญี่ปุ่นนั้นเรื่องการรถไฟควรจะปรับปรุงยังไงดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ